สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเที่ยวฮอลแลนด์เด้อค่ะ มาชมทุ่งดอกกวางตุ้งและทุ่งดอกไม้ อันนี้คือต้น รัปส์นะคะ ภาษาเยอรมัน รัปส์ รัปส์ ภาษาไทยเฮาก็ดอกกวางตุ้ง ต้นกวางตุ้งเยอรมันนี่แหละค่ะ พอดีเพิ่นเอาไปเฮ็ดน้ำมันค่ะ เนี่ย ตอนนี้กำลังออกดอกงาม สวยงามหลาย เป็นทุ่งบักใหญ่กว้างไกล ลิบลิ่วค่ะ หม่องนี่เป็นพันๆ ไร่ค่ะ หม่องนี่บ่แม่นน้อยๆ ค่ะ ตรงนี้คือเป็นพันไร่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ กังหันค่ะ กังหันลม อู้ อยู่ไกลๆ พุ้นก็แม่น กังหันลม